สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสวัสดีเช้าวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สี่ สำหรับคนใหม่อีก หนึ่ง ล้านสิทธิ์กันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมเวลา หกโมงเช้ากับอีก ยี่สิบเก้า นาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามากดดูสิทธิ์คงเหลือกันที่หน้าเว็บไซต์คนละครึ่งกันก่อนเลยนะครับผมกดมาดูตรงนี้ปุ๊บนะครับผมอ่าณตอนนี้นะครับผมสิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด สิทธิ์นะครับผมณเวลา หกโมงเช้า ยี่สิบเก้า นาทีนะครับก็สำหรับวิธีการลงทะเบียนนะครับผมสามารถลงทะเบียนได้ สอง ช่องทางนะครับผมช่องทางแรกก็คือที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แบบนี้นะครับเมื่อมาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมก็มากดตรงลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่แถบสีแดงนะครับที่เขียนคำว่าสำหรับประชาชนแล้วก็เริ่มกรอกข้อมูลได้เลยนะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะครับผมและเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับปึ๊บนะครับผม แล้วก็ไปที่ G Wallet นะครับ ไปที่สิทธิ์คนละครึ่งสีส้มๆอันแรกตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับข้อมูลแบบนี้นะครับผมก็ทำการอ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็รูดขึ้นไปนะครับ ไปที่ด้านล่างสุด ไปกดตรงนี้นะครับผมข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นนะครับกดปุ๊บเข้าไปก็กดยินยอมนะครับปั๊บเข้าไป เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมจะเป็นหน้าในส่วนของการกรอกข้อมูลของเราลงไปเพิ่มเติมทั้งหมดสามส่วนนะครับในส่วนแรกนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับผมก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับผมแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมตรงนี้ก็จะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับผมในกรณีที่เราลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมก็จะมีชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม อ่าแล้วก็วันเดือนปีเกิดก็ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ในส่วนที่สองเบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้เบอร์เดิมที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก็ไม่ต้องแก้ไขนะครับผมแต่สามารถที่จะเปลี่ยนเบอร์ได้อยู่นะครับผมก็มากดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้ในการลงทะเบียนรับ โอ ที พี นะครับผมแล้วก็ในส่วนที่สามนะครับผมจะเป็นในส่วนของข้อมูลอาชีพนะครับผมก็เราดำเนินการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวมากดลงทะเบียนด้านล่างนะครับผมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะ เมื่อเรากรอกข้อมูลทั้งสามส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มากดปุ่มลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไป หลังจากที่กดปุ่มลงทะเบียนนะครับผมระบบเขาก็จะแจ้งว่าให้เราเนี่ยตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันนะครับก็ให้เรารูดดูนะครับผมว่าข้อมูลเราถูกต้องหรือเปล่านะครับ เมื่อเรายืนยันนะครับผมว่าข้อมูลเราถูกต้องแล้วนะครับผมก็ให้มากดปุ่มยืนยันข้างล่างตรงนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วก็รอเลข โอ ที พี นะครับ เดี๋ยวจะส่งมาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับผม อ่า ตอนนี้เลข โอ ที พี มาแล้ว ก็มากรอกตรงนี้นะครับ เมื่อกรอกเลข โอ ที พี ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากดปุ่มยืนยัน โอ ที พี ตรงนี้นะครับผม แต่ของใครนะครับที่ข้อความไม่เด้งมาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็ไปดูที่กล่องข้อความนะครับ เลข โอ ที พี ก็จะไปอยู่ในกล่องข้อความนะครับ ปึ๊บเข้าไป อ่า เขาก็จะแจ้งว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับผม โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปนะครับ ทั้งนี้โครงการจะแจ้งผลการเข้าร่วมโครงการผ่าน เอส เอ็ม เอส แอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน สาม วันนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ กดออกไปได้เลยนะครับผม หลังจากที่เรากดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดที่เมนูโครงการคนละครึ่งดูนะครับผมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผม กดเข้าไปปุ๊บ อ่า นะครับผม เขาก็จะแจ้งว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ถ้าท่านใดนะครับผมที่กดเข้าไปที่แท็บเมนูคนละครึ่งนะครับผม แล้วเจอกับข้อความแบบนี้นะครับผม หมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ให้รอเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกนะครับผมในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เลยนะครับผมสำหรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ครั้งนี้นะครับผมรัฐบาลนะครับผมเขาก็จะสนับสนุนนะครับผมช่วยเราจ่ายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหรือว่าสูงสุดนะครับผมตลอดทั้งโครงการนี้นะครับผมจะได้รับนะครับไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ตลอดระยะเวลาโครงการนะครับผมซึ่งโครงการเนี่ยก็เริ่มมาแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมและจะไปสิ้นสุดนะครับผมในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม และสิทธิ์คงเหลือที่หน้าเว็บไซต์ตอนนี้นะครับผมวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับเวลา หกโมงเช้า สี่สิบสาม นาทีนะครับผมตอนนี้นะครับสิทธิ์คงเหลือที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมเดี๋ยว refresh ให้ดูนะครับ ตอนนี้สิทธิ์คงเหลือนะครับผมเช็คจากหน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับสิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กับอีก หก สิทธิ์นะครับผมสำหรับคนใหม่นะครับผมที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับแล้วก็คนที่เคยไปกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับผมเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับผมได้ทั้งหน้าเว็บไซต์นะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับผมผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เช่นกันนะครับผมอ่ายังไงก็อย่าลืมนะครับผมรีบลงทะเบียนก่อนที่สิทธิ์จะเต็มกันด้วยนะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมหรือว่าติดขัดประการใดนะครับผมสามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ